โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเพิ่มเติมก็คือในส่วนของไม้กั้นนะครับ จะมีการปิดอัตโนมัติ โดยปิดสั่งงานผ่านลูปซึ่งมีสนามแม่เหล็กระหว่างพื้นในส่วนตัวนี้นะครับ อ่า ระหว่างนี้จะเป็นสนามแม่เหล็ก เวลาไม้เปิดขึ้น ไม้ของเราเปิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวสาธิตให้ดูก่อน นี้ไม้เปิดอยู่ ระหว่างนี้มีรถผ่านเข้าออกนะครับ แลกบัตรเสร็จรถผ่านเข้าออกไปปุ๊บไม้จะลงอัตโนมัติทันทีพอรถผ่านสนามแม่เหล็กตรงนี้ไปนะครับผม ทีนี้การแนะนำเพิ่มเติมก็คือ รถช่วงยาวๆ หรือรถขนาดสูงๆตัวไม้จะเข้าใจผิดว่า รถผ่านไปแล้ว แต่รถยังไม่ได้ผ่านไปตัวลูปจะสั่งการให้ไม้ปิดทันที แล้วมาฟาดรถนะครับ การแนะนำเพิ่มเติมคือหนึ่ง เวลารถผ่านไปใช่ไหมครับ ให้เรามาล็อกตัวนี้ก่อน เปิดไม้เสร็จนะครับ เราล็อกไว้เลยเห็นไหมครับตำแหน่งนี้จะชี้ตรงจุดหยุด อันนี้คือความปลอดภัย จะได้ไม่ต้องมาฟาดอีกนะครับ มีแค่นี้ บ๊ายบาย